ช่วงทำตามตวง สนับสนุนโดย น้ำยาเช็ดกระจก King Stella
ช่วงทำตามตวงวันนี้ค่ะ มาดามตวงมีเมนู Fruit Cake สำหรับคริสต์มาสมาฝากคุณผู้ชมค่ะ Fruit Cake เป็นที่นิยมที่จะมอบให้เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ เพราะว่า Fruit Cake เนี่ยถือว่าเป็นขนมที่อร่อยแล้วก็เก็บไว้ได้นานค่ะ Fruit Cake ของมาดามตวงมีส่วนประกอบดังนี้ค่ะ ก็จะเป็นผลไม้แห้งแบบนี้ค่ะที่จะมีตั้งแต่แอปริคอตลูกเกดเชอร์รี่ ผลไม้แห้งต่างๆ เครนเบอร์รี่ก็ได้นะคะ แล้วก็ถั่วต่างๆนี้ค่ะ แช่ในเหล้ารัมค่ะ เพื่อให้พวกผลไม้เนี่ยดูดซับกลิ่นความหอมของเหล้ารัมลงไปนะคะ จะทำให้ Fruit Cake ของเรามีความหอมมากขึ้นค่ะ เราก็จะมีเนยค่ะ ตีเข้ากับน้ำตาลทรายแดงค่ะ เราทยอยใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปทีละน้อยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงที่ร่อนแล้วค่ะ เราจะมาดูส่วนผสมของแป้งค่ะ ตรงนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ ผงอบเชยค่ะ เราร่อนให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้ได้เลยค่ะ ปาดชามอ่างเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชม มีไข่3ฟองค่ะคุณผู้ชม ทยอยใส่ไข่ลงไปทีละฟองค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่แป้งลงไปได้เลยค่ะ ทยอยใส่ทีละนิดเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ผลไม้แห้งที่เราหมักด้วยเหล้ารัมเอาไว้ค่ะ พร้อมกับถั่วต่างๆค่ะ เดินเครื่องให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอาใส่ลงในพิมพ์นะคะ ห่อก้นไว้ด้วยกระดาษฟอยล์ค่ะเทส่วนผสมลงในพิมพ์เกลี่ยส่วนผสมให้เสมอกันนะคะ นำไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 35 นาทีค่ะ และเมื่อขนม Cake ของเราเนี่ยอบสุกเรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมถึงเวลาที่เราจะแต่งหน้า Fruit Cake ของเราค่ะ เราก็ใช้ตัวนี้ค่ะเป็น apricot glacé ค่ะ ใช้เป็นคุณสมบัติในการเคลือบผลไม้หรือว่าเคลือบหน้า Cake ให้ขึ้นเงา แล้วก็ไม่แห้งถ้าเราจะตั้งทิ้งไว้นานๆค่ะ และตอนนี้เราก็มีผลไม้แห้งที่เราจะเอาไว้ตกแต่งค่ะ ตัวนี้เป็นลูกฟิกหรือว่ามะเดื่อแห้งค่ะ ลูกฟิกเนี่ยมีราคาค่อนข้างสูงค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าเห็นฟิกนี่เขารู้เลยว่า Cake ตัวนี้แพงค่ะ ตัวนี้เป็นแอปริคอตค่ะเอาละค่ะ แล้วก็ลูกพรุนค่ะ ตกแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยด้วยถั่วอัลมอนด์ค่ะ แล้วเราก็จะทาด้วย apricot glacé อีกหนึ่งรอบ เพื่อเพิ่มความเงางามสำหรับผลไม้ต่างๆค่ะ แล้วก็ให้เขาอยู่ติดชิดกันได้เป็นแทนกาวเวลาที่เราขนย้าย มันจะได้ไม่ร่วงกระจายค่ะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ Fruit Cake สำหรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ ลองทำตามตวงดูนะคะ เมนูนี้ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย และรับรอง work ค่ะ และวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมก่อนที่จะปิดครัวทำห้องครัวให้สะอาดแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะวันนี้ขอใช้กลิ่นนี้เลย Baby Powder กลิ่นเด็กๆนี่หอมๆค่ะและคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะสามารถจะพูดคุยกับมาดามตวงได้ค่ะผ่านทาง Facebook หรือ Instagram มาดามตวงค่ะทานอาหารอร่อยได้ที่ร้าน Rosemary by มาดามตวงทองหล่อซอย 11 ค่ะและตอนนี้เนี่ยมีอาหารอร่อยเมนูเพิ่มขึ้นอีกมากมายนะคะและสำหรับช่วงปีใหม่ค่ะยังมีเมนูพิเศษแล้วก็ขนม Cake เบเกอรี่เพื่อคุณผู้ชมจะได้เอาไปฝากใครๆได้เพิ่มค่ะและคุณผู้ชมอย่าลืมหนังสือเล่มนี้ค่ะเล่มที่ 5 ของมาดามตวงนะคะอร่อยร้อยล้านกับมาดามตวงฟู้ดเวิร์คค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะและขอให้คุณผู้ชมมีแต่ชีวิตที่ work work สวัสดีค่ะ work work ค่ะรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์กวันพุธที่ 16 ธันวาคมเวลา 10:30 น.ช่วงมาตามตวงบุกตลาดปลาซึกิจิตามหาวัตถุดิบอันเลอค่าปลาทูน่า bluefin และทานเนื้อย่างขั้นเทพสุด exclusive ช่วงอร่อยแบบตวงสวยครบเครื่องกับหนิงอรินมาศในเมนูบูยาเบสสุด work ช่วงทำตามตวงต้อนรับวันคริสต์มาสกับเมนูคุกกี้คริสต์มาสสุดแสนน่ารักทั้งหมดนี้ในรายการมาดามตวงฟู้ดเวิร์ก มาดามตวงฟู้ดเวิร์ก